สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีและขั้นตอนในการ ทำ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนี้ก็ทำแบบโลเอาครับ ปลูกพันธุ์เชื้อขึ้นไปก็โลแล้ววันนี้ก็จะให้เซียนครับเซียนนิ้วหาย เป็นผู้บรรยาย ในการทำนะครับ ขั้นตอนในการทำ ของ มะเขือ ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำนะครับ ว่าเขามีขั้นตอนในการทำแบบไหนอย่างไร เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาน เอาไป ทำ ที่บ้านเรานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา รู้จักกับการทำมะเขือเทศกับเพจวิถีไทยคนไกลบ้านกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการทำมะเขือเทศครับว่า จะทำยังไงบ้างนะครับ ที่นี่นะประเทศแคนาดานะครับเราถ่ายทำกัน จะไปดูขั้นตอนการทำมะเขือเทศนะครับ การโหลดการเด็ดใบการ ติดกิฟการ ติดมูลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ ทำเกษตรกร ของไทยเรานะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันครับ สำหรับการโหลดมะเขือนะครับ เราจะโหลด มะเขือที่มันสูงติดใกล้ติดลวดนะครับ เราจะโหลดให้มันต่ำลงไป เพื่อต้องการเด็ดใบ นะครับ ส่วนมะเขือที่ลูกใหญ่นะครับ เราจะติดมูลนี่ครับ การติด มูลครับ เราติดมูลที่ ขั้วของลูกมันนะครับ ว่าลูกมะเขือจะใหญ่ครับใหญ่ไปเรื่อยๆครับอันนี้ยังเล็กอยู่นะครับใหญ่ตามสเต็ป พอสุกแล้วก็ เป็นมะเขือลูกใหญ่เราจะติด มูลนะครับเราติดกิฟ ที่ยอด นะครับ หลังจากโหลดเสร็จนะครับ โหลดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาเอา ยอด หรือว่าแหนงออกนะครับ เพื่อให้เหลือยอดที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับ ยอดใหญ่ๆเอาไว้นะครับ แล้วก็มาเอาออกครับเนี่ย พร้อมกับใบ หนึ่งใบนะครับ เอาออกครับ ก็จะเหลือ พั่ว นี่ครับช่อ ของดอกนะครับ เราจะเอาไว้3ลูกนะครับ หรือบางพันธุ์เราไว้4ลูก5ลูก แล้วแต่ พันธุ์นะครับ เพราะว่าเราต้องการลูกใหญ่ลูกเล็ก อย่างพันธุ์นี้เราก็เอาไว้3ลูกนะครับ บางท่านสงสัยว่าทำไมถึงต้องเด็ดยอดออกนะครับเพราะว่าปีหนึ่ง ประมาณ 7-8 เดือนนะครับเราถึงจะรื้อเฮานะครับ ทำการโหลดไปเรื่อยๆนะครับก็ทำตามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะจงไว้นะครับ3 ลูก 4 ลูกเหลือแต่จำนวนที่ว่าถ้าต้องการลูกใหญ่ก็3 ลูก 4 ลูกครับ จำนวนมากก็5 ลูกนะครับ จากนั้นเราก็มาตัดใบนะครับ เราโหลดลงมานี่ครับเราโหลดลงมาแล้ว มันก็จะต่ำลงไปนะครับ ว่าการปลูกของเราคือการจะปลูกกับหมอนที่ นี่ครับ หมอนเล็กก่อนกับ หมอนใหญ่ ที่นี่จะไม่มีดินเลยนะครับจะเป็นกากมะพร้าวล้วนๆเลยนะครับกากมะพร้าวล้วนๆนะครับ เราปลูกกากมะพร้าว ครับเราโหลดลงมาแล้วมันก็จะต่ำใช่ไหม เราก็จะมาตัดใบ ครับ หลังจากตัดใบเสร็จนะครับนี่ดูขั้นตอนการตัดใบเลยนะครับ ตัดใบเสร็จแล้วนะครับนี่ฝั่งนี้ นี่ครับ สวย อันนี้เราไว้3 ลูกลูกใหญ่นะครับ น่าจะเท่ากำปั้นผมได้นะครับเนี่ยแต่ละลูก ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ครับ เราตัดใบ อันนี้เราไว้3 ลูกนะครับ นี่ครับสำหรับสายพันธุ์เกรฟนะครับ ราชินี แห่งมะเขือเทศ ที่ผม ชอบมากเลยครับเนี่ย กินอร่อยมากครับ เกรฟครับตัดใบแล้วครับ เริ่มตัดใบฝั่งนี้นะครับ อร่อยมากครับเกรฟเนี่ยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูลูกใหญ่กันนะครับว่า ตัดเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เริ่มตัดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ตัดแล้วครับ ตัดไม่เสร็จ ดูลองทีเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ สวยงามมากครับ เพื่อเป็นแนวทางเกษตรกรไทยนะครับ ทำเสร็จแล้วครับนี่ครับ
ครับ นี่ก็จะมาแนะนำ พันธุ์สายพันธุ์ของมะเขือเทศนะครับ ว่า มันมี พันธุ์ไหนได้ด้วยนะครับ พันธุ์ไหนได้ อ่ะลองแนะนำที่ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนครับ มันมีกี่พันธุ์ ไหนพันธุ์ไหน
โลมา
ครับ อันนี้เขาเรียกโลมาใช่ไหม
โลมา
โอ้จะไว้กี่ลูกครับไว้ ห้าลูกเนาะ สอง สองสี่ห้าห้าลูกครับ แล้วก็มีพันธุ์ไหนครับ
นี่
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ อ๋อ นี่ครับ
Beef
อันนี้บีฟอ๋ออันนี้บีฟครับ
Beef tomato
ไหนอีก
TOV
อ๋อนี่คือเรียก TOV ครับ
เอาไว้ห้าลูก
อันนี้ก็ไว้5ลูกเหมือนกัน แต่อันนี้ไว้3ลูกใช่ไหมครับ
อันนี้ไปสามลูก
อันนี้อะไรนะครับบีฟ
Beef
ไว้3ลูกครับ
กินในแฮมเบอร์เกอร์
ROV นี่เอาไว้5 ลูกเหมือน
ไม่ใช่ ROV TOV
TOV ครับ TOV ไว้5ลูกเหมือนกัน
นี่ beef
โอ้นี่ครับลูกสวยลูกงามใหญ่เลยครับ
TOV
อันนี้อะไรนะครับ
TOV
โอ้ TOV ครับเหมือนนั่นนู่น แล้วก็ อันนู้นอะไรเนี่ย
ไปทางนู้น
เดี๋ยวไป ลงตรงข้ามครับ
อันนี้ก็โลมาไง
โอ้นี่โลมาครับ ครับอันนี้โลมาครับที่ว่า เดี๋ยวไปอีกทางครับ
นี่เป็นเชอร์รี่
อ๋อนี่เชอร์รี่ครับลูกมันจะคล้ายๆเชอร์รี่เนาะครับเนาะ
กลมๆ
ครับกลมๆเชอร์รี่
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ตัดใบแต่ตัดใบแล้วมันจะดูสวยกว่านี้
โอ้ ครับอันนี้คือโหลดแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดใบครับตัดใบมันจะเห็นหน่วยเห็น ลูกของมันครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝาก เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้กับ ช่องวิถีไทยคนไกลบ้านนะครับ ก็จะ ทำให้เกี่ยวกับเกษตรในแคนาดานี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอ จบการทำคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ